ไปพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การคุมทีมของเรวัต
ครับ
ที่จะมีโปรแกรมในส่วนของศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup เกมที่ 2 ในวันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายน
ครับ
จะเปิดบ้านพบกับอินโดนีเซีย
ใช่นะครับก็ถือเป็นนัดสำคัญนะ
ครับผม
สำหรับทีมชาติไทยแล้วก็ถือว่าจริงๆต้องเป็นนัดที่ เล่นในบ้านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับเพราะว่าเกมแรกกับติมอร์เนี่ยเป็นส่วนของติมอร์ที่สนามเหย้าเขาไม่พร้อมแต่เกมนี้เราได้เล่นในบ้านจริงๆนะครับซึ่ง
ใช่ ครับผม
ทางอดิศักดิ์ไกรษร นะครับที่ทำไป6ลูก
ครับ
นะครับในเกมแรกก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับผม
เขาบอกว่าแม้ว่าผลงานแมตช์แรกเขาจะยิงเยอะนะนำดาวซัลโวแบบกระจุยกระจายเลย
เผลอๆอาจจะเป็นดาวซัลโวเลยก็ได้6ประตูนี้ที่ทำได้
ใช่แต่เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดนะ
ครับผม
เขาบอกยังมีอาการบาดเจ็บอยู่กังวลอยู่นิดๆนะครับเพราะว่าต้องเจอเกมหนักกลัวจะเจ็บซ้ำแต่ก็จะลืม
ครับ
แล้วก็มองไปข้างหน้านะครับก็ถ้าพูดถึงดาวซัลโวจริงอดิศักดิ์เองเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจตรงนี้นะเขาบอกได้อยากได้แชมป์มากกว่าเพราะเขาได้แชมป์ตอนปี
ครับผม
2014 หลังจากนั้น 2016 ไม่ได้เล่นเพราะเขาเจ็บ
ครับ
นะครับทำให้ปีนี้เขาก็หายกลับมาอยากได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะสร้างความมั่นใจกับฟุตบอลลีกของเขาด้วย นะส่วนดาวซัลโวเขาบอกไม่ได้คาดหวังเลย
ครับผมแล้วก็กระแสในเกมกับอินโดนีเซียต้องบอกว่าแฟนบอลไทยก็ให้ความสนใจพอสมควรนะครับตอนนี้ก็มีรายงานว่าบัตรโซน
ครับ
W1 กับ E1 เนี่ยหมดลงเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ขายบัตรได้จำนวน 24,000 ถึง 5,000 ใบแล้วตอนนี้
ครับ
โอ้เรียกได้ว่ากระแสดีนะครับวันเสาร์นี้รวมถึงแฟนบอลที่เป็นแฟนบอลทีมชาติอินโดนีเซียก็มีข่าวออกมาว่าขอบัตรไป 5,000 ใบ ก็น่าจะมากันครบอ่ะโอ้โหมันน่าติดตามมาก
ก็ ถือว่าเป็นกระแสที่ดี
ครับผม
ระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับศึกอาเซียนคัพ 2018 นะครับก็ต้องติดตามดูถ้าเราชนะเกมนี้ได้โอกาสเข้ารอบเนี่ยแชมป์ว่าสดใสมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วมีโอกาสถึงขั้นแชมป์กลุ่มด้วย
ครับผม